เซนเตอร์สุดหล่อวันนี้ครับแคมเปญใหม่มูหมูมูหมูหมู
ครับ ใช่ วันนี้ก็เป็นแคมเปญใหม่นะครับหมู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 เป็นหมูแท่งกรอบเจ้าสัวครับ ก็เป็นแคมเปญที่เอ่อเป็นกิมมิคที่อยากจะสร้างประสบการณ์ให้กับเอ่อลูกค้าทุกคนว่าโอเคเราได้กินหมูแท่งกรอบที่แบบเป็น snack เพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็ได้เล่นประสบการณ์แบบสายมูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากินแล้วเลิศเลยกินแล้วดวงดีด้วยอย่าง
เรียกว่าเป็นปี
กินแล้วกินแล้วดวงดีด้วยครับมีประสบการณ์สมมติว่าถ้าเกิดว่าเอาแกะฉีกซองอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไปสแกน
นั้นเหรอ
คิว อาร์โค้ดเขาก็จะจะสุ่มดวงมาให้ด้วยว่าดวงวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่ะสองปีกับเจ้าสัว
เป็นเหมือนแบบเป็น เซียมซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พูดถึงความอร่อยเขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
เป็นปีที่
ใช่ครับคือความอร่อยก็คือยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแน่นอนครับผมแล้วก็เป็น snack ที่แบบมีโปรตีนสูงด้วยแล้วก็เป็น snack ที่เรียกว่าอบด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทอด
กินแล้วหุ่นดีด้วยเลย
กินแล้วกินแล้วหุ่นดีเลยครับ
เหมือนเจมส์ได้ไหมเหมือนเจมส์เลยไหม
ช่วงนี้ก็ว่าไม่ได้ครับ ปฏิเสธได้ยาก
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องโชว์ซิกแพคแน่นๆเลย
งวดงวด
ช่วงนี้ช่วงช่วงช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้ออกกำลังกาย
เอาฝากหน่อยครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ้าสัว
เอาฝากเจ้าสัวหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับกับแคมเปญหมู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 นะครับเป็นเอ่อหมูแท่งหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัวนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองชิมอยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมกันนะครับรับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน
นี่ล่าสุดค่ะหวานจังเลยอ่ะไอจีมด
หมดขึ้นอีกแล้วเหรอครับ
มดขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ยังไงคะเรา
เออ
เป็นมันก็
ว่าวันเกิดหวานที่สุดในสามโลก
เอ้ยหวานที่สุดเอ่อเป็นวันพอมันเกิด ถามว่าหวานแบบมันขึ้นไหมก็ อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าปกติก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าหวานอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เป็นอย่างนั้นครับ
ปีนี้มีของขวัญพิเศษอะไรไหมคะ
ปีนี้มีความพิเศษแล้วครับเอ่อ จริงๆมีซื้อของขวัญให้นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ตอนแรกก็คิดว่าจะหาไม่ทันเลย
เป็นแนวเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเลือกมาหรือว่ายังไงคะ
เขา
เอ่อก็เอาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าไงบ้างเขาถูกใจไหมคะ
ก็จะถูกใจถูกใจเลยครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่
บอกได้ไหมเอ่ยว่าเป็นแบบอะไร
เดี๋ยว
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้หรอ
ความลับ
เป็นความลับ
อ่ะอย่างพอเราลงไปค่ะ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆมาแซวกระหน่ำขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนๆมาแซวครับ ก็มาแซวว่าแบบหวานจังอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็จับวิดวิวคำว่าแบบเนื้อคู่อะไรแบบนี้
มีวิดีโอเนื้อคู่ด้วยเลยครับ
อ่า อันนี้คือความรู้สึกแบบว่าที่เราอยากจะบอกเขาเลยใช่ไหมคะ
ว่าอ๋อ
แคปชั่น
แคปชั่นเราอ่ะ
อ๋อ ผมลืมไปแล้วขอโทษ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือไม่หมายถึงว่าลืม
เพราะว่าลงหลายแคปชั่นเราอ่ะ
ขอโทษจริงๆคือตอนนี้แบบว่าเอ่อค่อนค่อนข้างรัดตัวนิดนึงครับโอเคโอเค โดนแน่เอ่อ
โดนแน่
เนื้อ อ๋อเดี๋ยวออกออกตัวไว้ก่อนดักดักไว้ก่อน โอเคแคปชั่น ร้อนเลย ครับผม
อะไรคะได้ได้แต่ใดมาคะแคปชั่นเหล่านั้น
เออหรือว่าเตรียมไว้เพื่อวันนี้วันพิเศษโดยเฉพาะเลยไหม
หรือต้องการจะบอกเขาว่าคุณเป็นเนื้อคู่ผมนะ
ก็มันเป็นแคปชั่นตลกตลกฮาๆครับก็เลยแบบว่าค่อยๆเขียนไล่ไปอะไรเงี้ย
คือมีหลายอันด้วยนะ
ก็พยายาม collect
มีหลายอันด้วยนะ
รู้สึกถ้าจำไม่ผิด
ไม่ไม่อยากมีอะไรเพิ่มนะ
มีประมาณประมาณสามสามอัน
สามอันทำไมต้องเป็นสามอันนี้คะเลือกยังไง
เลือกยังไงก็ไปลองมีแบบมีแอบไป search หาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ลองคิดเล่นๆบ้างอะไรเงี้ย
มันเข้ากับสถานการณ์ชีวิตช่วงนี้พอดีเป๊ะเลย
ครับ
อ่า
รวมเขาว่าไงบ้างเรื่องแคปชั่นนะคะ
แคปชั่นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
บอกให้ทุกคนทราบหมดแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่อะไรแบบ
อ๋อ คือเอาคือจริงๆอ่ะคือครับแคปชั่นอ่ะเขาก็รู้ว่าเป็นแบบมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์เรา
เป็นสไตล์หมายถึงว่ามันเป็นแบบมันเป็น character เฉยๆคือมันเป็น character
ใครได้
แบบว่าเป็นเป็น character เราที่แบบลงแคปชั่น
ว่าเป็นการตีตาจองไว้ว่าเป็นเนื้อคู่เราเราไม่เป็นเนื้อคู่
อ๋อครับน่าจะเป็น
ครับก็คือเป็นการตีตาจองแล้วว่าเป็นเนื้อคู่
ครับผม
อ่าร้อนๆนะคะวันนี้
ครับ ผมลืมไปแล้ว
อาเจแต่ว่าพอตอนนี้คือเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมันลงตัว
ลงตัว
โอเค
บ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่ามัน
แล้ว ไปอีก step หนึ่งแล้วใกล้พร้อมแต่งงานหรือยัง
เรือนหอ
อ๋อคือหลายๆคนแบบว่าดูจับสังเกตอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า อ่า
ก็สังเกตเก่งเอ่อ ตอนนี้ก็ ยังแน่นมากๆอยู่เลยครับหมายถึงว่าด้วยไป ด้วยเนื้องานด้วยเนื้องานตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นมากๆพอสมควร
แต่คนก็ยังสงสัย
step มันมาก step มันมากขึ้นไปไหมอะค่ะ
step มันมากขึ้นไปไหมเหรอคือคือคือเอาจริงๆนะเอาเอาแบบซีเรียสไหมแบบจะได้ไม่ตลก
ความพร้อม
เอาซีเรียสเลยจริงจังเลย
อะไร คือคือเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็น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 คู่ผมแล้วกันนะคือพูดเหมือนว่าเป็นลักษณะแบบนี้มานานแล้วแต่ประเด็นก็คือเราไม่ค่อยได้เหมือนกับออกสื่อให้ทุกคนเห็น เอ่อเวลาออกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบแบบเป็นที่พูดถึงหรือคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถามว่าแบบหวานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือปกติแล้วอ่ะก็ ไม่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 ใช่คู่ที่แบบหวานหยดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะของการแบบการเป็นเพื่อนกันมากกว่า
อ่ะแต่หลายคนก็สงสัยตกลงว่าบ้านหลังใหม่นี้เป็นเรือนหอหรือเปล่า ใช่ไหมตก
บ้านหลังใหม่เป็นเรือนหอหรือเปล่า
อ่า
คือเอาจริงๆประเด็นแรกกับผมไม่ ผมไม่ได้คิดว่าสร้างเพื่อที่จะเป็นเรือนหอคือจุดประสงค์แรกอ่ะคือแค่แค่อยากแค่อยากมีบ้านที่มีแบบมีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในอนาคตอะถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรก็ก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็คือเป็นเรือนหอแหละ
อ่ะ ถามให้งง
โอเคก็
ถามให้แบบ
คือ
ก็คือสามารถ
อนาคตอาจจะ
อาจจะ
คือถ้าเกิดว่ามันจะแปลงเป็นเรือนหอนั่นหมายความว่ามันต้องสถานะเปลี่ยนก่อนมันมันถึงจะเตรียมตัวเป็นเรือนหอได้แต่ในความตั้งใจแรกเนี่ยคือไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องนั้นแค่
อ่า
ความ
นั้นเอง
แล้วแล้ว
แต่ความพร้อมของบ้านหลังนี้มันคือเหมาะกับการที่อยู่แบบว่าเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวได้เลย
สร้างครอบครัวได้เลยไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะต่อให้ต่อต่อให้เราไม่ได้พูดถึงประเด็นสร้างครอบครัวกันนะก็อาจจะไม่มีปัญญาสร้างหลังอื่นแล้ว คือประเด็นมันอยู่ที่ตรง
อ๋อ
คือโอเค สมมุติถ้าเกิดว่ามีตังค์มากมายอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังจ้างอยู่ ก็โอเคอาจจะแบบไปสร้างหลังอื่นได้อ่าแต่ว่าคือในณ moment นี้ในในณ moment นี้ก็คงต้องเป็นบ้านหลังนี้ก่อน
แล้วสถานะนี้อัพบานปลายไปเกินที่เราจำกัดไว้ยัง
โอ้มันไปนานแล้วล่ะครับครับ
ไปขนาดไหนเอ่ยบอกได้ไหม
บอกบอกไม่ได้เลยครับมันเป็นเรื่องน่าอายนิดหน่อยแต่ว่าก็มันก็ไปไกลแล้วแหละ
ร้อยยังร้อย
บอกบอกไม่ได้เลยครับ
ร้อยล้าน
กลมๆเลขกลม
บอกบอกบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ๆแต่ว่าเราพูด
แต่ว่าเรื่อง
ไปไกลไปไกลครับไปไกลไปไกลคือคือคือมันเป็นเหมือนกับเอ่อ สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนแหละคือแต่ว่าพอพอทำมามันก็จะ อยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
บ้านการสร้างบ้านของแต่ละคนมันจะมีความละเอียดที่ไม่เท่ากันการแข่งขันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ บางคนถูกหลอกถูกอะไรอย่างนี้เจอไหมครับ
อ่า ช่างอ่ะช่าง
ก็ก็ มีมีครับมีปัญหาแต่แต่ว่าผมก็ลองไปซาวเสียงทุกๆคนดูอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหาหมด เราก็เลยสบายใจว่าอ๋อก็อาจจะแบบ
ไม่ได้โดนคนเดียว
ใช่อาจจะไม่โดนคนเดียว
หรอสบายใจเฉยเลยเนี่ยหรอ
คือผมว่าคือคือปัญคือปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนครับหมายถึงว่ามัน มันยากมันยากมากๆที่เราจะสามารถแบบอธิบายได้ว่ามันเกิดจากจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยครับคือมันมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ที่เดินทางไปถึงการแตกหักกับผู้รับเหมา ซึ่งเป็นประเด็นสุดคลาสสิกกับผู้ทำบ้านและผู้รับเหมา
แต่พูดได้เลยว่าเราทำ
เวลาเจอปัญหา เวลาเจอปัญหาอะไรพวกนี้เราจัดการยังไง
ก็เคลียร์อย่างเดียวเลยครับ
เตรียม
หมายถึงว่าก็ก็เรียกว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับหมายถึงว่าบ้านบ้านหลังนี้ค่อนข้างใช้เวลาเยอะ มาก ๆในในในการสร้าง
โดนโดนไปเยอะไหมครับ
งบบาน
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นงบงบบานงบบาน
ก็คือทำงานมาเพื่อบ้านหลังนี้เลยที่ผ่านมา
มีเรื่องแก้ไข คือเอาจริงๆเราก็ไม่ตั้งใจหรอกหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยมันจับพลัดจับผลูทั้งหมดเลย มันก็เลยกลายกลายออกมาเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอะไรเงี้ย
ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช่
จัดเต็มก็บานไปเลย
ใช่ใช่
เอาเรื่องเอาเรื่องละครให้เรานิดนึงดิ on แล้ว
เออเออละครละครใกล้ออแล้ว
โลกหมุนรอบ
สาธุครับ
จะ on แล้วครับ
แต่ยายโบยายโบ
ครับ
จะ on แล้วละคร
ช่วยนิดนึงครับ ไม่คือละครละครเรื่องใหม่วันจันทร์หน้านี้แล้วนะครับ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสองก็เป็นวันจันทร์อังคารนี้แล้วนะครับ ที่จะได้ดูเรื่องใหม่โลกหมุนรอบเธอครับ มีพี่โบ เมลดา แล้วก็พี่ไอซ์พาริส
เรื่องนี้
Welcome to Star Society.